วันนี้เรามาทดสอบน้ำหนักให้กับ Isuzu All New กันหน่อยนะฮะ คันนี้นะฮะลูกค้ามีแหนบ 10 ล้อมา ตอนนี้ถอดแหนบ 10 ล้อออกแล้วครับ ใส่แหนบ 12 มิลเข้าไปแทนนะฮะ ข้างละประมาณ 8 แผ่นครับ แต่ก็ทำย่อเล็กน้อยนะฮะ ซุ้มล้ออยู่ประมาณ 4 นิ้ว ตอนนี้แบกน้ำหนักกันที่ 4 ตันครึ่งแล้วครับ โอ้โห สุดจัด อ่ะ เราทำแหนบให้แล้วนะครับ ลูกค้าก็อยากจะรู้ว่าแบกน้ำหนักกันได้ที่เท่าไหร่นั้น ลองทดสอบกันให้ดูไปเลยนะฮะทำแหนบที่อู่ปริชาติเพลาลอยนั้นไม่ต้องคาใจครับนะฮะว่าแบกได้หรือไม่ได้ ใส่น้ำหนักได้กันที่เท่าไหร่ วัดกันตรงนี้เลยครับ ไม่ต้องไปวัดกันหน้างาน ไม่ต้องไปลุ้นกันหน้างานนะฮะใส่กันตรงนี้กันไปเลย ให้เห็นเลยว่าแบกได้หรือไม่ได้ ล้อติดซุ้มไหมนั่งเพลาไหมนะฮะจัดให้ตรงนี้กันไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันนะ ตอนนี้ใส่น้ำหนักกันไปที่ 5 ตันครับ โอ้โห นี่ครับ ทรงก็เป็นประมาณนี้แหละครับนะฮะ ให้ดูครับ น้ำหนัก 5 ตันนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปชมใต้ท้องกันนิดนึงนะครับ ดูที่ว่านั่งเพลาหรือเปล่านะฮะ นี่ครับ 5 ตันนะครับ มา ลองก้มไปมองกันนิดนึงครับว่า 5 ตันเป็นยังไงครับ คันนี้ต้องบอกว่าเขาเว้าคัสซีมาแล้วนะครับนี่ฮะให้ดูครับ 5 ตันก็ไม่นั่งเพลานะฮะ ยังห่างอยู่ประมาณ 2 นิ้วกว่าครับ ถ้าไม่เว้าคัสซีก็ไม่น่าจะรอดครับ แต่เว้าคัสซีมาแล้วก็รอดครับนี่ฮะให้ดูครับ โอ้โห สุดจัดเลย แหนบ 12 มิลข้างละประมาณ 8 แผ่นนะครับ ช่วงล่างก็ประมาณนี้ครับ พอไหวครับ ช่วงล่างก็ไม่ต่ำเกินนะ รถก็จะอยู่ประมาณตรงนี้แหละครับ โอ้โห สุดยอด อยากได้เตี้ยอยากได้ย่อด้วยนะฮะ สรุปแล้วก็คือ 5 ตันก็ แบกได้นะครับ พอแบกได้สบายๆครับ คันนี้ก็จะย่อนิดนึงนะฮะ คันนี้ลูกค้ามีแหนบมาให้เราเปลี่ยนนะครับ ลูกค้าเอาแหนบ 10 ล้อออก แล้วก็ใส่แหนบ 12 มิลเข้าไปแทน แล้วก็ยืดรถขึ้นมานิดนึงนะครับ พอลูกค้าไม่ต้องการให้นี่แป้นแหนบต่ำนะยืดรถขึ้นช่วยนิดนึงก็แบกได้ครับระดับ 5 ตันไม่นั่งเพลาครับ ทรงก็สวยๆนะฮะ คันนี้เขาเว้าคัสซีมาแล้วนะครับ เราจัดแหนบให้ใหม่ ลูกค้ามีแหนบมีอุปกรณ์มาให้ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องน็อตล้อปั๊มเบรกรั่วอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ service ดูแลให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะเอาไปใช้งานได้แล้วนะครับ โอเค ก็ขอบคุณลูกค้าด้วยครับคันนี้เป็น Isuzu All New ครับ โอ้โห นี่ฮะหล่อเหลาเอาการเลย ขอบคุณมากครับที่ให้อู่ปริชาติเพลาลอยได้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างนะครับ ขอบคุณมากครับ เสียงโหดมากครับ ฟังเสียงท่อดู โอ้โห คันนี้เราปรับแต่งแหนบให้ใหม่นะครับนะฮะตอนนี้ซุ้มล้อก็อยู่ประมาณไม่เกิน4นิ้วครับนะฮะวัดจากไม้บรรทัดนะครับโอเคก็ใช้ได้ครับลูกค้าต้องการให้ประมาณ4นิ้วสอด แล้วก็มีชุดแหนบมามีอุปกรณ์มานะครับ เรา <laughs> ก็ประมาณ4สอดนะฮะอ่ะนี่ฮะช่วงล่างพามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับคันนี้นะฮะลูกค้ามีแหนบมาให้เราจัดทรงให้ใหม่แล้วก็อยากจะให้แบกได้สัก 4-5 ตันนะครับก็รถก็เป็นทรงประมาณนี้แหละครับนะฮะช่วงล่างก็ต้องมีแหนบที่ใกล้ชิดกันนิดนึงเพื่อให้รับน้ำหนักได้ไวรถเบาอาจจะมีความกระด้างหน่อยนะ ก็ต้องทำใจนะครับถ้ารถสายย่อ รถเบาก็อาจจะมีกระด้างขึ้นมานิดนึงแต่ทรงนี้ก็แบกได้ครับระดับ4ตันครึ่งถึง5ตันนะครับเมื่อกี้เราทดสอบน้ำหนักกันที่5ตันนะฮะ แล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องแป๊บเบรกเปลี่ยนลูกปั๊มเบรกใหม่เปลี่ยนน็อตล้อใหม่นะฮะก็พร้อมที่จะไปวิ่งงานและทีนี้นะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนอุปกรณ์บางสิ่งบางอย่างอย่างเช่นน็อตล้อเนี่ยถ้ามันไม่ดีขึ้นมาก็จะลำบากนะครับเวลาไปเสียกลางทางขึ้นมายุ่งเลยงานเข้านะฮะตอนนี้ก็เปลี่ยนปั๊ม ตามระบบเบรกอะไรให้ใหม่เรียบร้อย โอเคอ่ะรถอยู่ทรงนี้ครับ ดูกันนิดนึง ก็สวยงามนะครับถือว่าพอได้อยู่ ระดับ5ตันเอาทรงนี้ไปใช้ขอบคุณมากครับแหนบเก่าของลูกค้าเป็นแหนบตัวนี้นะครับ เป็นแหนบ10ล้อนะฮะโอ้โห อันนี้ก็น่าจะไปอยู่กับคันอื่นแล้วครับ คันนี้ใช้แหนบ12มิลแทนอันนี้เป็นแหนบ10ล้อนะครับ10ล้อชุดนี้ประมาณกี่แผ่น4แผ่นครับเป็นแหนบตัดโค้งนิดนึง เอากลับกันไปเป็นตับเลยครับ ตอนมาก็มีเยอะครับตอนกลับก็มีเยอะครับ <laughs> ตอนมาก็ได้เยอะตอนกลับก็ได้เยอะอันนี้ชุดสลงสแลกแป้นแหนบนะครับ ของเก่าเราคืนหมดนะครับ ยกเว้นลืมยกนะครับ แต่ถ้าไม่ลืมยกนี่ผมยกให้หมดนะฮะของเก่าของลูกค้าเอาคืนหมดนะครับ ทางอู่ปาริชาติเพลาลอยนะฮะทำรถให้กับลูกค้าแล้วเนี่ยฮะนอกจากสิ่งของบางอย่างที่ ลูกค้าไม่ใช้จริงๆแล้วก็ทิ้งไว้ที่อู่จริงๆก็จะอยู่หลงเหลือที่อู่แต่ถ้า ลูกค้าจะเอาไปใช้ต่อก็เอาไปใช้ได้นะครับเพราะว่าทุกชิ้นส่วนเราเก็บกลับคืนหมดนะครับ นี่ฮะกระลงสแลกตัดทิ้งก็คืนหมดครับเอาไปขายชั่งกิโลได้ครับกิโลละ12 บาทครับตอนนี้ฮะ ผมจะพยายามนะครับพยายามเน้นคือของลูกค้าทุกชนิดทุกอย่างถ้าทำแล้ว ก็เก็บขึ้นรถให้กับลูกค้าเลยไม่มีหลงเหลืออยู่ที่อู่ยกเว้นแต่ลูกค้าไม่เอานะครับก็ทิ้งไว้ที่อู่ <laughs> แต่ถ้าลูกค้าเอาก็คือเก็บกลับขึ้นรถได้หมดครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ ปรับแต่งให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าก็พร้อมที่จะออกเดินทาง ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ การที่ให้อู่ปริชาติเพลาลอยได้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างนะครับปรับแต่งรถเสร็จแล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยขอบคุณมากครับ